สวัสดีครับทุกคนก่อนเริ่มคลิปนี้ผมขอให้ทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหายากและทรงคุณค่าที่ผมตั้งใจค้นคว้ามาเล่าให้ฟังกันในทุกสัปดาห์วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปกว่าศตวรรษเข้าไปอยู่ในช่วงเวลาที่สยามประเทศกำลังก่อร่างสร้างระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ และในช่วงเวลานั้นเองได้ถือกำเนิดเหรียญหนึ่งบาทที่วันนี้หายากจนแทบไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยตาเปล่าเหรียญที่มีปีพิมพ์ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบหก หรือที่เราคุ้นว่าคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญหนึ่งบาทที่หลายคนเคยเห็นภาพแต่แทบไม่มีใครเคยสัมผัสของจริงและยิ่งไปกว่า หานั้นเหรียญนี้กำลังทำให้วงการนักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศพูดถึงกันไม่หยุดเรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ไม่ใช่แค่การพูดถึงเหรียญเก่าหรือโลหะชิ้นหนึ่ง ที่มีอายุเกินร้อยปีแต่มันคือชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์เป็นร่องรอยของยุคที่ประเทศกำลังเปลี่ยนผ่านจากระบบเงินพดด้วงมาสู่เงินเหรียญแบบสากลยุคที่เครื่องจักรโรงกษาปณ์สยามเริ่มหมุนเป็นจังหวะเพื่อสร้างความมั่นคงให้ระบบการคลังและเป็นยุคที่ประชาชนเพิ่งเริ่มคุ้นเคยเหรียญโลหะที่มีลวดลายคมชัดขนาดมาตรฐานและบอกปีพิมพ์อย่างชัดเจนแต่เหรียญหนึ่งบาทปีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สามไม่ได้ธรรมดาเพราะจำนวนการผลิตที่น้อยความสูญหายจากการใช้งานจริงในอดีต รวมไปถึงการหลอมทำลายเพื่อผลิตเหรียญรุ่นใหม่ ทำให้เหรียญรุ่นนี้กลายเป็นตำนานที่แทบไม่มีนักสะสมคนใดกล้ายืนยันได้ว่าตัวเองเคยเห็นของจริงสภาพสมบูรณ์มาก่อนหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมาทำให้เหรียญนี้หายไปจากวงจรเศรษฐกิจหายไปจากมือประชาชนและแทบจะการันตีว่าหากใครพบมันในสภาพดีแม้เพียงนิดเดียวก็ถือว่าโชคดีระดับประวัติศาสตร์ลองนึกภาพตามนะครับผู้ชายวัยห้าสิบหรือหกสิบปีหลายคนเคยได้ยินตำนานนี้จากคุณปู่หรือคุณพ่อบางครอบครัวเก็บเหรียญเก่า เอาไว้ในกล่องไม้สายรัดผ้าขาดขาดและคิดว่ามันไม่มีมูลค่าอะไรบางคนเอาไปเก็บรวมกับเหรียญบาทรุ่นใหม่ไม่กี่เหรียญโดยไม่รู้เลยว่ามันคือสมบัติล้ำค่าที่คนทั้งประเทศตามหา ผมเคยเจอหลายท่านที่เล่าว่าถ้ารู้ว่าเหรียญพวกนี้จะมีความสำคัญขนาดนี้วันนั้นคงไม่ปล่อยให้หายคงไม่ปล่อยให้โรงรับจำนำเอาไปหลอมเป็นโลหะรวมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและนี่คือเหตุผลที่ทำไมนักสะสมชายวัยกลางคนถึงให้ความสนใจเหรียญรุ่นนี้เป็นพิเศษ มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาแต่มันคือการย้อนกลับไปสัมผัสยุคของรัชกาลที่หกยุคที่วัฒนธรรมไทยเริ่มผสานกับ ความเป็นสากลเป็นยุคที่สยามเริ่มก้าวสู่ความทันสมัย และเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คือหลักฐานชิ้นเล็กๆที่บอกเราได้ว่าบ้านเมืองในสมัยนั้นพัฒนาไปไกลแค่ไหนหลายคนที่มีเหรียญเก่าในบ้านอาจเคยคิดว่าเหรียญหนึ่งบาทก็คงคล้ายๆกันหมดแต่ถ้าคุณเคยถือเหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ตัวจริงคุณจะรู้ทันทีว่ามันต่างออกไปทั้งน้ำหนักความคมของเส้นลวดลายและสัมผัสที่รู้ได้เลยว่าเป็นของที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี ในยุคกว่าร้อยปีก่อนลองคิดดูนะครับเครื่องจักรในสมัยนั้นไม่ได้ทันสมัยเหมือนวันนี้การสร้างเหรียญที่คมชัดและสมมาตรต้องใช้ความประณีตอย่าง งมมากนั่นทำให้เหรียญแต่ละเหรียญมีเสน่ห์ในแบบที่เหรียญยุคใหม่ ให้ไม่ได้แต่สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้มีคุณค่ามากที่สุด ไม่ใช่แค่ความเก่า ไม่ใช่แค่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แต่คือความจริงที่ว่าแทบไม่มีใครเหลือมันไว้เลยความหายากระดับนี้เองที่ทำให้ตลาดนักสะสม เริ่มจับตามองมากขึ้น เรื่อยๆ และยิ่งข่าวลือเกี่ยวกับราคาการซื้อขายที่สูงขึ้นทุกปีแพร่กระจายออกไปมูลค่าของเหรียญนี้ก็ยิ่งกลายเป็นปริศนาที่หลายคนอยากรู้และเมื่อมีปริศนาก็ย่อมมีคนอยากล่าคำตอบผมเชื่อว่าผู้ชมจำนวนมากที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป โดยเฉพาะผู้ชายที่ ชอบประวัติศาสตร์งานสะสมหรือของเก่าที่มีความหมายย่อมรู้สึกถึงเสน่ห์บางอย่างที่เหรียญนี้มอบให้มันไม่ใช่แค่การเก็บของแต่เป็นการเก็บเรื่องราวของชาติความทรงจำของผู้คนและมรดกที่ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้อีกวันนี้เรากำลังพูดถึงเหรียญที่มีเพียงหยิบมือและยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งกลายเป็นสิ่งที่คนอยากได้มากขึ้นจนถึงระดับที่เรียกได้ว่าตาหาแทบทั้งประเทศ และก่อนที่ผมจะเฉลยว่าเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ในสภาพสมบูรณ์ระดับนักสะสมให้มูลค่ากันเท่าไหร่ผมอยากให้คุณลองคิดดูว่าเหรียญเล็กๆที่เคยผ่านมือผู้คนสมัยรอ ยกว่าปีก่อนเหรียญที่อาจถูกเก็บไว้ในลิ้นชักไม้เก่าๆหรือซุกอยู่ในบ้านชนบทหลังหนึ่งวันนี้อาจเป็นเหรียญที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้ เมื่อเรากำลังพูดถึงเหรียญที่หายากระดับสุดขั้วเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่าสิ่งที่กำหนดคุณค่าไม่ใช่แค่ปีพิมพ์หรือจำนวนที่ถูกผลิตออกมาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสภาพของเหรียญการเก็บรักษาเส้นลวดลายที่ยังปรากฏครบถ้วนรวมถึงความคมของขอบเหรียญเหล่านี้คือสิ่งที่นักสะสมมืออาชีพให้ความสำคัญอย่างมากเพราะเหรียญที่ผ่านมือผู้คนมายาวนานกว่าร้อยปีย่อมถูกใช้งานขูดขีดสึกกร่อนหรือถูกเก็บในสภาพที่ไม่เหมาะสม จนทำให้รายละเอียดเลือนหายไป ดังนั้นเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่รอดมาถึงปัจจุบันในสภาพดีจึงไม่ใช่แค่ของหายากแต่ อันแทบจะเป็นปาฏิหาริย์ในตัวเองลองจินตนาการดูว่า ในสมัยนั้นผู้คนส่วนใหญ่ ยังพกเงินใส่ถุงผ้าผูกเชือกเหรียญโลหะถูกโยนกองรวมกันบางทีก็โดนกระแทกกับพื้นดินหรือหล่นหายตามทุ่งนาเหรียญที่อยู่รอดมาได้ โดยที่ยังดูดีเหมือนเพิ่งออกจากโรงกษาปณ์จึงกลายเป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีใครคาดคิดว่าจะพบเจอได้จริง มีเรื่องเล่าจากนักสะสมท่านหนึ่งซึ่งเป็นชายวัยเกษียณเขาบอกว่าตลอดชีวิตเขาเห็นเหรียญเก่ามากมายแต่เพียงครั้งเดียวที่เขาได้จับเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ของจริงและยังจำความรู้สึกนั้นได้ชัดเจน เขาบอกว่าเหรียญนั้นเย็นหนัก ให้ความรู้สึกเก่าที่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างเหมือนกำลังถือประวัติศาสตร์ทั้งช่วงยุคไว้ในมือแม้ว่า เขาจะไม่มีโอกาสได้ครอบครองเหรียญนั้นแต่ความรู้สึกชั่วครู่ที่ได้สัมผัสก็เพียงพอให้เขายังคงตามหาเหรียญนี้ต่อไปแม้จะรู้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ตามและความรู้สึกนี้เองที่ทำให้ผู้ชายวัยกลางคนจำนวนมากหลงใหลโลกของการสะสมเหรียญมันไม่ใช่เพียงงานอดิเรกที่เงียบสงบแต่มันคือการล่าการค้นหาการเปิดกล่องความทรงจำของชาติผ่านวัตถุชิ้นเล็กๆที่ซ่อนเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ไว้ภายในเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เปรียบเสมือนสุด ยอดของการค้นหานั้นเป็นเป้าหมายที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้เห็นกับตาหลายครั้งเหรียญที่มีชื่อเสียงเรื่องความหายากมักจะมีข้อมูลหลากหลายบางข้อมูลก็คลาดเคลื่อนบางข้อมูลก็เกินจริงแต่สิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้คือหากเหรียญรุ่นนี้โผล่ออกมาเพียงหนึ่งเหรียญในสภาพดีราคาของมันจะพุ่งขึ้นจนเหนือความคาดหมายอย่างที่เราเห็นมาแล้วในตลาดต่างประเทศเหรียญเงินโบราณที่มีปีพิมพ์ใกล้เคียงกันและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมักถูกนักสะสมแย่งชิงกันในราคาแพงลิ่วและแน่นอนว่าเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ก็ไม่ต่างกันคนที่อยู่ ในวัยตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปมักจะเริ่มมองหาสิ่งที่มีคุณค่าทั้งทางจิตใจ และมูลค่าในอนาคตของสะสม ที่มีความหมายบางอย่างจะยิ่งทรงคุณค่าเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญรุ่นนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดเพราะมันไม่ได้เป็นแค่ของเก่า แต่มันคือประตูไปสู่ยุคที่ผู้ชมหลายคนคุ้นเคยจากเรื่องเล่าของปู่ย่าตายายยุคที่ประเทศเพิ่งเริ่มสร้างตัวยุคที่คนไทยเพิ่งเริ่มรู้จักเหรียญแบบสากลมันคือชิ้นส่วนของอดีตที่จับต้องได้และที่สำคัญที่สุด เหรียญนี้คือความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้ครอบครองเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความรู้ความเข้าใจและความ พยายามที่ต้องทุ่มเทมหาศาลในการตามหาไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองแต่ต้องมีความรู้จริง ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ต้องดูออกว่าเหรียญแท้หรือปลอมต้องรู้ว่าเหรียญผ่านการซ่อมหรือไม่ต้องรู้ว่าเหรียญโดนขัดหรือแต่งผิวหรือไม่การจะได้เหรียญในสภาพสมบูรณ์นั้นยิ่งยากขึ้นเป็นสิบเท่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเหรียญโบราณของไทยหลายรุ่นเริ่มเป็นที่สนใจมากขึ้นราคาของเหรียญหลายแบบพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่เหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ยังคงเป็นเหรียญที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่ามันจะมีมูลค่าเท่าไหร่จริงๆเพราะมันแทบไม่เคยถูกนำมาขายต่อสาธารณะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อมีข่าวลือว่ามีคนเจอเหรียญหนึ่งบาทปีนี้ ในสภาพสวยเพียงหนึ่งเหรียญนักสะสมระดับประเทศก็พร้อมจะเดินทางไปดูทันทีไม่ว่ามันจะอยู่จังหวัดใดก็ตามผมอยากให้คุณลองจินตนาการภาพชายวัยห้าสิบหรือหกสิบคนหนึ่งนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่าเขาเปิดลิ้นชักเก่าๆที่ไม่ได้แตะมานานหลายปีและเจอกระเป๋าผ้าผืนเล็กๆที่ปู่ของเขาทิ้งไว้ให้เขาเปิดมันด้วยความรู้สึกเฉยๆเพราะคิดว่าคงเป็นเหรียญบาทสมัยรัชกาลที่เก้าที่เขาเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่เมื่อเขาเห็นปีพิมพ์และลวดลายที่เก่ากว่าอย่างชัดเจนหัวใจเขาเต้ นแรงขึ้นทันทีเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่หลายคนตาหาอาจนอนนิ่งอยู่ในบ้านธรรมดาหลังหนึ่งมานานหลายสิบปีโดยไม่มีใครรู้ค่าของมันเลยแม้แต่น้อยและนี่แหละครับคือเสน่ห์ของเหรียญนี้ยิ่งมันหายากยิ่งไม่มีใครรู้ว่ามีเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆในสายตาของผู้ที่รู้และเข้าใจจริงไม่ใช่แค่เพราะความเก่าแต่เพราะมันคือมรดกของชาติเป็นหลักฐานของยุคสมัยเป็นของที่ไม่สามารถสร้างใหม่ได้อีกตลอดกาลและตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยช่วงเวลาที่อยากรู้ว่ามูลค่าของเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่ อยู่ในสภาพสวยระดับนักสะสมนั้นมีมูลค่ามหาศาลแค่ไหนวันนี้ผมจะบอกให้ชัดเจนไม่ต้องเป็นข่าวลือไม่ต้องเป็นตัวเลขที่พูดกันไปเองแต่นี่คือราคาที่มีการประเมินจริงในวงการนักสะสมเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม หากอยู่ในสภาพดีมาก รายละเอียดคมชัดหายากระดับที่มีเพียงน้อยคนเท่านั้นที่เคยเห็นไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศมูลค่าที่นักสะสมพร้อมจ่ายกันอยู่ในระดับที่ถือว่าเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ในทันทีราคาที่มีการพูดถึงอย่างจริงจังคือมูลค่าประมาณ สิบสาม ล้านบาท นี่คือราคาที่สะท้อนทั้งความหายากคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความ หายของการครอบครองเหรียญที่แทบไม่มีใครมีโอกาสที่คนธรรมดาจะได้เจอเหรียญนี้แทบเป็นศูนย์แต่หากคุณเป็นคนหนึ่ง ที่มีเหรียญเก่าเก็บไว้ในบ้านอย่าเพิ่งมองข้ามมันเพราะคุณอาจกำลังถือสมบัติที่มีค่ามากกว่าที่อยู่หลายเท่า